และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการตัวช่วยในการฟาร์มเกม Yulgang Mobile หรือว่าเกมอื่นๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok 12 Sky ผมขอแนะนำนี่เลย UgPhone UgPhone เป็นแอปสำหรับให้เราเช่ามือถือบนคลาวด์เราจะสามารถ on เกมที่เราต้องการจะเปิดฟาร์มไว้หรือเปิดบอทโดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือเปิดมือถือของเราเลย ตัว UgPhone สามารถใช้ได้บนมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ยังใช้ได้ ราคาถูกมากเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทต่อ 1 จอเท่านั้น และถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ด้านล่างของผม เพื่อนๆจะได้ส่วนลดทันที 20 บาทไปเลย มีแพ็กเกจหลากหลายให้เราเลือกใช้งานได้ตามความพึงพอใจของเราเลย แพ็คที่ผมแนะนำนะครับคือแพ็ค GVIP แพ็คนี้ราคาไม่แพงมาก ถ้าเราเช่าจอมือถือของเราแล้วเนี่ย เราก็เปิดเกมเปิดบอร์ดฟาร์มไว้เรียบร้อย เราสามารถปิดตัวแอปพลิเคชันไปได้เลย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ level up อย่างสบายใจ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแอป UgPhone เอาล่ะครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel จ้าวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Yulgang Mobile ยุทธภพเลือดใหม่นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวหมอสายฟรีที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ 60 หมดแล้วนะทั้ง 5 ตัวที่ผมเล่นนะ แล้วตัวที่ผมจะมารีวิวตัวแรกเลยก็คือหมอครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าของที่เราใส่เนี่ยมันเป็นของประมาณไหนนะคืนนี้จากสายฟรีล้วนๆเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตุ้มหูของผมใส่เลเวล1นี่เอ๊ะหรือขายไปแล้ววะไม่รู้จำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูอาวุธก่อนอาวุธเนี่ยผมใส่หิน 20 18 16 15 คือหินที่ใส่เนี่ยมันเป็นหินที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเก็บสะสมมานะครับผมคือมันมีอะไรมันก็ต้องใส่นะเพราะว่าเราสายฟรีเราต้องเก็บสะสมมาใส่ตอนเลเวล60 ทีเดียวนะครับผมนี่ผมก็เก็บสะสมมาแล้วก็ทำได้ประมาณนี้แหละ ถ้าจะคัดเอาแบบ damage แรงๆเลยมันก็ต้อง 20 19 ขึ้นนะแต่ว่าเราก็เอาใส่แล้วมันไม่ติดอ่ะมันก็ได้เท่านี้แหละประมาณนี้อาวุธบวก6นะครับผมอาวุธบวก6ยังไม่ใส่หินธาตุนะชุดก็จะประมาณนี้ครับผมมี 7 6 6 6 บวก6นะครับป้องกัน131นะครับผมปลอกแขน 7 7 6 6นะครับบวก6เอ้ยบวก5รองเท้าบวก6นี่อีกข้างหนึ่งบวก6นะครับผมส่วนเกราะยังเป็น45อยู่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกทีนึงตอน75นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะของมันค่าสถานะตัวนี้เนี่ยโจมตีอยู่ที่471นะครับผมป้องกันอยู่ที่515คือการที่เราเป็นสายฟรีอ่ะคือของทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันก็ต้องประหยัดอดออมนึกออกไหมมันก็เลยทำให้เรารีดพลังป้องกันให้ได้เยอะๆกับ damage เยอะๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีหินอะไรเราก็ต้องมาใส่อ่ะถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้อ่ะส่วนป้านเนี่ยผมเลือกอัพแบบนี้นะครับผมตัวนี้จะมีคนหลายคำจะมีหลายคำถามถามว่าหมอสายบู๊กับหมอสายฮิลเนี่ยมันจะต่างกันยังไงคือจริงแล้วผมส่วนตัวผมนะผมคิดว่าไม่มีหรอกสายบู๊สายฮิลอ่ะหมอก็คือหมอนะครับผมเพราะว่านี่มันอยู่ที่พลังปานมันเว้ยช่วงแรกเนี่ย1ถึง21ยังไงเราก็ต้องอัพปานตัวนี้ปานตัวนี้จะเพิ่มค่าโจมตีของเราเนี่ยค่าปานค่าปราบปรามของอาชีพเพิ่มขึ้น 40% และพลังโจมตีกังฟู 20% คือในช่วงแรก1ถึง21 ยังไงเราก็ต้องมาอัพปานนี้ให้เต็มยังมันก็คือปานตีแรงของมันอ่ะมันมีแค่ปานเดียวเว้ยมันก็เลยทำให้เนี่ยมันตีแรงสุดๆได้แค่นี้แหละหมอเนี่ยนะเพราะว่าเราอัพเต็มแล้วหลังจากนั้นถ้าเราอยากจะเล่นสายบู๊จริงๆใช่ไหมอยากจะเอาไปเก็บเลเวลเอาไปตี monster ให้เราเลือกอัพเลือดก่อนดีกว่านะผมว่าเลือกเป็นอัพเลือดก่อนดีกว่าแต่เราจะเป็นสาย heal เนี่ยเราก็ต้องมาอัพอันนี้เพื่อที่จะให้มัน heal แรงขึ้นตอนนี้ผมอัพเต็มมัน heal แรงขึ้น 20% นะครับผมนี่พลัง heal ของเราจะอยู่ตรงนี้พลัง heal ของเราอันนี้เนี่ยมันจะ heal 180 หน่วยนะครับผมแล้วถ้าเราอัพอันนั้นเต็มมันก็จะบวกเพิ่มมาอีก 20% 20% ของ 180 ได้เท่าไหร่วะยากแล้วคราวนี้จะได้ทั้งหมด 216 หน่วยคือหมอเราเนี่ยจะ heal ได้ 216 หน่วยเท่าเราอัพปาน heal ตัวนี้เต็มแล้วแต่ถ้าเราไม่อยากจะ heal อ่ะเราเล่นหมอผมอยากจะตีอย่างเดียวผมไม่ heal หรอกไม่ต้องอัพปานนี้แค่นั้นเองครับผมคือสายการเล่นเนี่ยมันก็แตกต่างกันแค่นี้แหละแต่ที่จริงแล้วเนี่ยจะไปเล่นเป็นสาย heal หรือว่าสายบู๊เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่นะเพราะ skill เพราะปานที่มันเพิ่มพลังโจมตีของมันแล้วเนี่ยมันมีแค่ปานเดียวนอกนั้นมันก็จะเป็นเนี่ยลดการสิ้นเปลืองกำลังภายในคือเวลาเราใช้ skill มันก็จะใช้ mana น้อยลง 20% นี่แล้วก็ปานนี้เพิ่มเอฟเฟกต์การฟื้นฟูยาขึ้น 20% อ่ะเอฟเฟกต์การฟื้นฟูยาคือสมมุติว่าเรากดยาอันนึงเนี่ยยาตรงนี้นะนี่ครับอ่ะยาตรงนี้ผมว่ายาตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มพลังชีวิตให้เรา300หน่วยแล้วเราอัพอันนั้นไป 20% ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเป็น360หน่วยนั่นแหละซึ่งถ้าเราอัพเลเวล1มันเพิ่มมา20หน่วยนะผมอัพเลยแล้วกันนี่แต่ถ้าเลเวลต่อไปมันจะเริ่มไม่คุ้มแล้วมันจะเป็น 22% อ่ะมันไม่ค่อยคุ้มก็ให้เราอัพทิ้งไว้สัก1เนี่ยปานเนี้ยอัพทิ้งไว้1ให้เราใช้ mana น้อยลงใช้ mana น้อยลงแล้วก็ลดการที่อันนี้พูดถึงไปแล้วอ่ะอันนี้ผมก็อัพเต็มแล้วก็ปานอันนี้เพิ่มค่ากำลังภายในสูงสุดอันนี้คือเพิ่มตัวนี้ครับผมเพิ่ม mana ของเราตอนนี้ผมอัพอยู่ที่เลเวล11แล้วผมก็หยุดไว้มาอัพปานอันอื่นก่อนนะครับส่วนปานตัวนี้เนี่ยเหมือนใน PC เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มระยะเวลาของ skill เก๊กของเรา skill buff ของเราแต่ในนี้มันเขียนว่าดูดซับกำลังภายใน 20% เมื่อโจมตีได้สำเร็จคือดูด mana เราตีแล้วดูด mana คือถ้าใครเล่นสายบู๊ก็อัพอันนี้ไว้ก็ได้สักหนึ่งนะเพราะว่ามันเวล1มันบวก 20% เลยแล้วก็ปานนี้จะเพิ่มโอกาสที่จะเปิดใช้งานการปราบปรามปลิดชีพด้วยกังฟูขึ้น 8% อ๋ออันนี้เป็นปานเหมือนของดาบแน่เลยว่าเฮ้ยผมเพิ่งมาอ่านจริงๆว่ามันมีปานนี้อ๋ออันนี้ผมว่าเนี่ยมันเขียนว่าปานแท้โจมตีเฮ้ยน่าจะเป็นเหมือนของดาบอะที่ถ้าติดปานนี้แล้วเราจะใช้ skill แรงขึ้นแต่มัน 8% เองอะทำไมมันน้อยจังวะก็ถ้าใครอยากจะเล่นสายบู๊ก็มาอัพอันนี้ให้เต็มก่อนเปิบเต็มแล้วใช่ไหมผมว่าอันต่อไปควรเป็นเลือดนะครับผมเพราะว่าถ้าสายบู๊หมายความว่าเราต้องตี monster เองหมอนี่มันบางมากบางสุดๆโคตรบางเลยจาก5ตัวที่ผมเล่นมาเอาไปเก็บ quest เก็บอะไรเนี่ยลำบากกว่าตัวอื่นเขานะครับให้แนะนำเป็นเลือดอัพเป็นเลือดก่อนนะครับตัวนี้อัพไว้1นะครับผมส่วนอันนี้ก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้แต่ว่าของผมเนี่ยผมเล่นเป็นสาย heal ผมเลยต้องอัพเพราะว่าเวลามัน heal มันจะได้ใช้ mana น้อยนะครับตัวนี้เพิ่มค่าพลังปานก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้ถ้าเป็นสายบู๊แต่ถ้าเป็นสาย heal ก็อัพก็ได้ให้ mana มันเยอะ แล้วมันก็ใช้น้อยอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นสายบู๊ก็แนะนำอัพอันนี้ให้เต็มแล้วก็มาอัพเลือดก่อนมันจะได้ยืนได้ในช่วงแรกอันต่อไปก็เป็นอันนี้เนี่ยปานแท้โจมตีประมาณนี้3ปานหลักๆนะครับผม3ปานหลักๆที่ถ้าอยากจะเล่นสายบู๊จริงๆก็ควรจะอัพ3ปานนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยพลังปานของมันเนี่ยก็มี ไม่ค่อยมันจะเป็นพลังปานที่ support ตัวเองมากกว่ามันจะไม่ค่อยเพิ่มพลังโจมตีเหมือนตัวอื่นๆนะส่วนปานนี้เป็นปานเลเวล60ครับผมมันจะเพิ่มพลังป้องกันด้วยกังฟู 2% และพลังชีวิต 2% ก็แนะนำให้อัพนะครับผมเพราะว่ามันเพิ่มเลือดของเราแล้วก็เพิ่มกันวิชาแต่ว่าถ้า monster สูงๆเนี่ยมันจะเริ่มตีวิชาแล้วนะครับปานนี้ก็จะมีความสำคัญในการเก็บเลเวลตอนที่เลเวลสูงๆนี่3ปานนี้อัพให้เต็มก่อนถ้าอยากจะเล่นสายบู๊นะแล้วหลังจากนั้นก็เลือกอัพเอาอยากจะอัพอะไรอัพอันนี้ไว้1นะครับผมเพราะว่าเลเวลต่อไปมันเพิ่มน้อยมันก็ไม่คุ้มอัพไว้1พอส่วนถ้าอยากจะเล่นสายบู๊เลยไม่คิดว่าจะฮิวก็ไม่จำเป็นต้องอัพปานนี้มือหมอคืนชีพเนี่ยเพราะถ้าเราไม่ฮิวมันต้องไม่อัพเลยประมาณนี้หลักๆก็จะมี3ปานนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ manage เอาว่าอยากจะไปลงตรงไหนนะครับเอ้ยอาจจะแบบไม่อยากซื้อโสมบ่อยๆว่ะก็เราก็อัพอันนี้มันจะได้ใช้ mana น้อยลงแล้วก็แบบว่าพออัพอันนี้1ขั้นใช่ไหมมันก็จะทำให้เราเนี่ยกดยาแล้วได้เยอะขึ้นอีก 20% อะไรเงี้ยถ้าไม่อยากซื้อของบ่อยๆนะครับส่วนปานนี้เนี่ยผมมองว่า ถ้าอยากจะอัพก็ได้นะอัพไว้1ก็ได้เพราะว่ามันเพิ่ม 20% เพราะว่าจากที่ผมอ่านนะแล้วผมเข้าใจนะมันบอกว่าดูดซับกำลังภายใน 20% เมื่อโจมตีสำเร็จคือเราโจมตีสำเร็จแล้วมันจะดูด mana กลับมาผมว่ามันจำเป็นไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่จำเป็นหรอกจะดูด mana มาทำไมในเมื่อเรากดโสมแล้ว mana ก็ขึ้นเพิ่มขึ้นได้มันก็แค่ทำให้เราไม่เปลืองโสมเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะครับอ่ะผมก็อัพไว้1ก็พอแล้วก็เดี๋ยวจะไปเน้นลงเลือดให้มันปานนี้กับปานนี้เพิ่มเลือดเหมือนกันอันนี้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนอันนี้เพิ่มเป็นหน่วยเลยนะตามที่เราเห็นเลยเลเวลต่อไปก็จะเป็น45หน่วยอะไรเงี้ยอ่ะแต่ผมจะมาใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะนี่เห็นปะมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอ่ะส่วนหมอของผมเนี่ยผมเน้นไปให้มันเป็นสาย heal นะครับผมเพราะว่าผมมีตี้ไง5ตัวผมก็เลยเน้นไปอัพในskill ที่ support ตัวเองอ่ะให้มัน heal ได้นานๆ heal ได้แรงๆประมาณนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปลองตีดูครับผมว่ามันจะตีสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าไปสู้กับ monster ไปเก็บเลเวลแล้วเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวหาจุดที่มอนไม่เยอะดีกว่ามอนเยอะเราสู้ไม่ไหวอ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นี่ตีดอกละ589โดนตีดอกละ200อ่ะบางดอกก็168ก็ได้นะเนี่ยไอ้นี่ monster level 65นะห่างกัน3เวลเอ้ยเดี๋ยวเราย้ายไปเลเวล67อ่ะเดี๋ยวขอตีตัวนี้เสร็จก่อน ปึ้ง อ๋อเราตั้งให้มันฮิวอยู่นี่หว่ามันไม่ตีรัวๆเราต้องตั้งใหม่ ตั้งใหม่ ถ้าอยากตั้งให้มันฮิวรัวๆก็เนี่ยดันอันนี้ขึ้นมาสุดเลยถ้าไม่อยากให้มันฮิวก็เอาอันนี้ออกซะ คราวนี้เดี๋ยวมันจะยิงรัวๆแล้วปึ้งดอกละ600ประมาณ600นิดๆปึ้ง500 599ก็โอเคนะผมว่าในช่วง60อะที่ทำของแล้วค่อนข้างที่จะเล่นได้เลยเป็นสายบูได้เลยสบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าในช่วงแรกอะที่เป็นของบวก4อะ มันกากกว่าคนอื่นมากเลยอะ อ่ะเดี๋ยวเราลองย้าย monster ไปตรง67ดีกว่านี่ตรงนี้อุ้ยแล้วมันจะวิ่งไปไหน อ่ะขอตีตรงนี้เลย โอ้โดนเจ็บอยู่นะ ก็ตีดอกละเกือบ500เอ้ยเกือบ600เหมือนตัวเมื่อกี้เลย ปึ่งก็ได้ก็ยืนได้โดนลุม2ตัวไม่มีปัญหาปึ่ง เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ EXP เยอะสุดนาทีเท่าไหร่เพราะว่าผมเอาตี้มาลงตรงนี้แหละมันได้ EXP ประมาณ 30,000 ต่อนาทีแต่ถ้าตัวเดียวเนี่ยถ้าได้ถึง 30,000 หรือเยอะกว่า 30,000 เนี่ยผมว่า โอ้โหมันก็โอเคเลยนะหมอเนี่ย อันนี้เป็นท่าเลเวล60นะ อ่ะเก็บเวลปึ้ง ก็ได้นะผมว่าแต่ถ้าจะให้ดีก็หาตี้ก็แล้วกันหมอเนี่ย เพราะเราสายฟรีอะเนาะของเราอะทำหนักๆไม่ค่อยได้เพราะว่าเราไม่มีทุนนะเราก็ใช้ตามที่เรามีมันก็เลยทำให้แบบว่ามันก็ได้ประมาณนี้แหละครับแต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมผมว่ามันโอเคเลยนะดูสิ ดูมันตีเห็นปะมันก็ยืนได้เวลเรื่อยๆได้ ปึ้งแต่ว่าผมว่าก็ต้องมีตี้ป่ะถ้าเป็นสายฟรีคงต้องหาตี้อ่ะเพราะว่าถ้าจะเวลคนเดียวเนี่ยคุณต้องทำของหนักกว่านี้เพื่อที่จะยืนคนเดียวได้ ชุดก็ต้องเป็นสีแดงเนี่ยชุดแดงปลอกแขนแดงรองเท้าแดง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวก6บวก7ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันขึ้นอีกเยอะเลย เนี่ยแต่อย่างนี้มันก็ได้อยู่แต่ถ้ามีตี้ได้สบายกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงหมอในช่วงแรกนะครับผมที่ผมเล่นมานะครับผม1ถึง35ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดิน quest ชิวๆพอหลังจาก35แล้วเนี่ยแล้วเราต้อง เปลี่ยนคลาสแล้วใช่ไหม แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะมี quest รายวันที่เราต้องเดิน quest นะเพราะถ้าเราช่วงแรกเนี่ยให้แนะนำให้เราเดิน quest รายวันมันจะทำให้เราได้ XP เยอะมากนะครับผมมันจำเป็นมากในการเดิน quest รายวัน ในการเดิน quest รายวันในช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยของหมอเนี่ยนะใน5ตัวที่ผมเล่นมา หมอลำบากสุดเลยถามว่า damage แรงไหม damage แรง damage แรงมากหมอเนี่ยจะ damage แรงประมาณ ทวนแรงสุดนะอันนี้จากที่ผมเล่นแล้วก็เก็บเลเวลอย่างเดียวนะครับผมอันนี้ผมนับจากการที่ผมเล่นแล้วก็ตี monster เก็บเลเวลอย่างเดียวผมจะ ให้ทวนเป็นตัวที่ทำ damage แรงสุดรองลงมาคือธนูไล่ๆกับทวนเลยสูสีกัน รองลงมาเป็นหมอครับผมแล้วก็รองลงมาเป็นกระบี่กระบี่กับหมอเนี่ยก็จะสูสีกันเหมือนกัน damage ไล่ๆกันแต่หมอจะมีการแรงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ประเด็นคือหมอมัน damage แรงกว่ากระบี่นิดหน่อยก็จริงแต่มันยืนไม่ได้เวลาไปเก็บ quest เนี่ยแล้วต้องไปตี monster คนเดียวเพราะว่า quest เนี่ยมันจะสุ่ม monster ให้เราไปตีใช่ไหม quest รายวันมันก็เลยยืนไม่ค่อยได้มันเลยต้องทำให้เนี่ยผมต้องมาจับลาก monster ออกมาแล้วก็มายืนตีอยู่ตัวเดียวห้ามให้มันลุมเกิน2ตัว3ตัวไม่งั้นตายเพราะในตอนแรกอะผมไม่ได้ทำของอยู่แล้วใช่ไหมของมันแค่บวก4เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นหมอในช่วงแรกแนะนำให้ทำของหน่อยนิดหน่อยนะหาหินที่เป็น ป้องกัน 2 ป้องกัน 3 มาใส่ก็ได้ แล้วเก็บ 5 6 7 อะไรเงี้ยไว้ใส่ 60 นะ ช่วงแรกก็ใส่หินหน่อย 2 3 ใส่ไปแล้วก็บวก 4 บวก 5 ไปเลยนะครับทำของให้มันนิดหน่อยถึงจะเล่นได้คนเดียวในช่วงแรกนะครับ แล้วมัน damage แรงด้วยนะ อาวุธแค่บวก 4 เนี่ยก็เล่นได้นะ ก็โอเคนะ แต่มันก็จะตีนานหน่อยแค่นั้นเอง แต่ถ้า option ใส่ให้มันเนี่ย มันก็จะตีแรงขึ้นอีกนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับหมอสายฟรี ถ้าใครมีคำถามอยากจะถามเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเป็นสายบู๊หรอก ก็เล่นเป็นสายฮิลแหละ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้จะแตกต่างกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าปานที่เราเห็นเนี่ย ปานที่มันมีเนี่ย มันก็ไม่ได้เน้นไปในทางบู๊อะไรมากนัก มันก็มีแค่ปานนี้ที่เพิ่มพลังโจมตีกับปานนี้ที่เพิ่มพลังโจมตีให้มัน แต่ว่าปานนี้เนี่ยมันจะเพิ่มแบบถาวรเป็น skill ติดตัวเลย ส่วนปานนี้มันจะเพิ่มแบบดาบนะครับผมแบบตีแล้วติดแค่บางดอกอะไรอย่างนี้ แต่มัน ถามว่ามันไม่เหมือนตัวอื่นอะตัวอื่นที่เพิ่ม damage โดยตรงให้มันเลยอะมันจะดีกว่านะครับผม แต่ว่ามันก็มีแหละปานเนี้ย แล้วถามว่ายังไงอะมันก็คือหมออยู่ดีครับผม มันก็เป็น support อะถ้าอยากจะเล่นบู๊จริงก็ต้องทำของสักนิดหน่อยก่อนถึงจะเล่นได้ มันไม่เหมือนตัวอื่นที่ของแค่บวก 4 แล้วมันก็เล่นได้เลย ชิลเลยพิ้วเลยนะครับ หมอค่อนข้างลำบากนิดนึงกว่าคนอื่นนะ เพราะว่ามันต้องทำของให้มันถึกๆหน่อย เพราะว่ามันบางมาก แล้วก็ตีแรงอยู่แล้ว หมอตีแรงอยู่แล้วนะครับผม จะเล่นสายฮิลหรือสายบู๊ก็ตีแรงพอๆกันแหละ เพราะว่าปานที่เพิ่มพลังโจมตีมันก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ แล้วก็ปานที่เพิ่มพลังโจมตีเราก็ต้องอัพให้มันเต็มในตอนแรกๆอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้แหละกันสำหรับหมอสายฟรีนะครับผม ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตาม รับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย